สวยมาก rebound ได้ อ้าวจ้วงอะไรจ้วงอะไรฮะจ้วงหรอจ้วงหรอ ChRi5 Shop บริการเติมเกมมากมายในราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ไม่ว่าจะเป็น Slam Dunk Mobile หรือเกมอื่นๆอีกมากมาย มีทั้งรูปแบบ ID Pass และก็ UID เติมเกมเลือก ChRi5 Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างกดได้เลย อย่าลืมบอกมาจากช่อง So-Saint นะกราบสวัสดีทุกท่านเลยครับกลับมาช่อง So-Saint Channel กันอีกแล้วนะครับ กับเกม Kuroko Street Rivals นั่นเองนะครับผมวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเป็นอาร์มิเนโซนนะครับที่แบบว่า ช่ำชองนะวันนี้แบบไปซ้อมมาแล้วนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราจะ มาโชว์ skill play ให้ไปดูกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาให้ดูกันนะครับว่ามี skill อะไรบ้างนะครับ ที่ว่าสำคัญสำคัญที่ผมใช้บ่อยๆนะครับก็จะเป็น ท่านี้ครับ จะมีท่าพวกนี้ครับ dash หักขานะ แล้วก็จะมี dash ถอยหลัง สองท่านี้สำหรับ RO Zone นี่คือสำคัญมากนะครับ นะแล้วก็จะเป็นท่าพวก dunk หนึ่ง dunk สองพวกเนี้ยมันสำคัญอยู่แล้ว แต่ว่าที่ผมใช้บ่อยอย่างนี้ก็จะเป็นท่านี้ครับ ใน ulti เลยนะครับ dash ulti dash นะครับ ก็จะเป็นที่ผมสอนไปในคลิป เทคนิค RO นะครับ เทคนิค RO Zone นะครับก็สามารถไปย้อนดูได้ครับ เป็นเทคนิค ที่ใช้2 ulti นะครับผมนะแล้วก็ท่า hook นี่ก็ดีเหมือนกันครับ ใช้เยอะเหมือนกัน นะแต่ท่านี้ผมตั้งแต่ผมอัพมา ผมใช้แบบไม่กี่ครั้งผมนับครั้งได้เลย คือแบบเราชุดโล่งไปแล้วแล้วก็ใช้ท่านี้แบบให้ตัวเองไม่โล่งทำไมก็ไม่รู้อะไรเงี้ย อันนี้ไม่ได้ใช้อะนะก็จะมีพวกปลาบอลเนี่ยได้ใช้นะ ulti ก็แน่นอนนะครับก็ต้องอัพอยู่แล้ว นะแล้วก็เป็นปุกหกนะครับ ที่จะใช้บ่อยๆ
一本決めるつもりだったのに。
นะ แล้วก็เดี๋ยวดู rune นะครับ rune แน่นอนครับว่ายังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ผมใช้เป็นยังเป็น rune นี้อยู่นะครับ คือถ้าใครไม่มี rune เขียวนี้สามารถใช้เป็น jump block ได้นะครับผมนะ โอเคถ้าก่อนจะไปดู gameplay กันนะครับ ก็หลังจากที่เกมมันไม่ได้มีอะไรอัปเดตตัวละครใหม่มานานนะครับ ตอนนี้ก็ได้มีการอัปเดตขึ้นมา spoil ตัวใหม่นะครับ นั่นก็คือ collab กับกินทามะนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในวันอาทิตย์นี้นะครับ นะมาคุยกันในไลฟ์วันอาทิตย์นี้นะครับว่าเป็นตัวใหม่เป็นยังไง collab เป็นยังไงนะครับโอเค แล้วก่อนจะจากกันไปฝากกด Like,กดShare กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปละครับแล้วเจอกัน มาฮะ เอ้าซาโตรุชื่อคุณนะครับ เหมือน ผมจำไม่ได้ว่าใครเล่นนะแต่เห็นใน Discord นะครับ เห็นเล่นกับเรย์บ่อย <laughs> แล้วทีมเรา คอมเราเก่งกว่าหรือเปล่า เรามีโอซุโบะอะไรอย่างงี้คอย rebound ให้นะครับ ulti confirm rebound แล้วมี3แต้มแล้วมี3แต้มแล้ว น่าจะขึ้นอยู่กับผมแหละเรื่องเกมลงเกมรับอะ <laughs> แต่ผมเกมรับแย่ไปหน่อยวะ
すいません。適当にパスもらえませんか？
ถ้าอีกฝ่าย rebound ได้เหมือนพลังงานผมจะเยอะกว่าแบบพลังงานไหนเห็นปะมาถึงผมมีพลังงานเลย แต่ถ้าเราเปิดก่อนเนี้ย ผมพลังงานจะมาช้านะ
邪魔すんなよ。
เปิด ulti เลยไงเราเปิดเลยไงอย่างนี้ วิโดหลีกทางให้พี่เถอะ <laughs> assist ไม่ต้องครับ เราเอง เฮ้ยไม่ทัน
誰がいつも歩く
นะผมตบช้าไป มันต้องตบไวกว่านี้ผมไม่แน่ใจว่าไอ้นี่หรือเปล่า โล่ง วันนี้ <laughs> หักพีไอหักคิดใส่ไม่ได้หักเซนเตอร์แทนแล้วกัน ดี เฮ้ยโอ้โหพลาดไปหน่อยว่ะเฮ้ยไม่ลง สวย อุ้ยโดน เอาดิเอาจะล้ม <laughs> หักจะล้มมาดิ มันจะหักไปเรื่อยๆ
すいません。
ฮึบ
適当にパスもらえませんか？
ถอย แดงอุ้ยถอยสวยมิโดสวยมาก เขาลง มิโดซ้อนนะมาว่าเมื่อกี้ผมคิดว่าเขาจะโดด ผมเลยขึ้นเลย ไม่ได้ ให้ assist ไปก่อน
僕は影だ。
ลงหรือเปล่าไม่รู้แต่ลงไง combo เฟี้ยวครับ ได้อยู่ ulti ผมไม่มีใช้นี่หว่า ผมไม่มีเอ้ยลบ โดนเลย แดดบังหนีเอาดิ แดดไฟเอ้ยไม่ใช่แดดไฟแดดใส่ครับแดดใส่ แดดใส่เลย ฟ้าแดง
すいません。
โอ้โหผมรู้นะแต่ผมโดนไม่ทัน
適当にパスもらえませんか？
มัน ไม่เชียร์ไม่ชินกับปิงเท่าไหร่ เฮ้ย FPS ผมตกปะเนี่ย แสงเปิดเยอะเลย FPS ตก เฮ้ยสวย ปล่อยบอลได้ rebound ได้ไหมได้อยู่
僕は影だ。
โอเคตัดสีม่วงเขาได้ด้วยครับ ตัดสีม่วงอีกฝ่ายได้ฮะ ฟึบ สวย ไม่ลง ผม rebound เอ๋มิโด rebound สวย ปึ๊บ ม้วนสองนี่ไงหลบมั่งครับหลบมั่งฮะเรานำถึง10 แต้มป่าวะ ไม่ใช่ดินำ5 แต้มครับ นำ5 แต้ม ปึ๊บ ถอยชูหรือเปล่าไม่ฟ้าม้วนกับเขาหนึ่ง ผมเดาสอง โอกาสแพ้ยังมีอยู่นะ งั้นเล่นไวมั่ง โอ้ โอ้โหจะเล่นไวบ้างเท่าหน่อย แดง หนึ่งสวย
僕は影だ。
ยิงไหม เอาดีเอาดี ผมจะพยายาม drift หาเซนเตอร์นะเพราะว่าเขาสลับกับเซนเตอร์นะถ้าผมไป drift หลังเซนเตอร์มันเขาน่าจะล้ม รอบนี้ไม่พลาด พุ่งไปเก็บบอล แล้วก็ถอยยิงโง่ๆเลย <laughs> ลูกนี้หากินได้เสมอแบบเก็บบอลแบบแล้วก็เดินเข้ามาแล้วก็ทุบถอยหลังอะไรเงี้ย ลูกนี้หากินได้ครับ เฮ้ยอย่ารู้นะแต่เอาไม่ทัน เฮ้ยโอ้โห ได้ได้ไงวะล่ะ เฮ้ยสวยพี่โด สวยมาก เฮ้ย ฝั่งไหนฝั่งนู้น ไปชุด จ้วงไม่ติด อ้าว อ้าวโอ้แล้วเราผ่านด้วยฮะ ฮะ <laughs> เฮ้ยไม่ล้มว่ะ
僕は影だ。
พี่โด
邪魔すんなよ。
เออโดน สีแดง ล้ม สวย nice block ยิงโง่ๆเลยโอ้โหเมื่อกี้โดนตบไปยังไม่ลงอยู่ครับ ลงแล้ว โอ้3ลูก ลูกต่อไปลงครับลูกต่อไปลูกที่4สวย มานี่ ลูกที่4ไม่ลงต่อไปก็ลูกที่5ขอโทษเพื่อนก่อนเลยครับ4ลูกแล้วนะยังไม่ลงอีก จ้วง สวยงาม คนเก็บบอลนะ โอ้โห2ว่ะข้างใน ห่าง3ครับผมไม่ประมาทเลยว่ะ ผมไม่ประมาทเดี๋ยวผมพยายามเล่นแบบยึกๆ อุ้ย พี่โดได้ปะ3แต้ม ผมโอเคได้อยู่
影だ。
ลงแล้ว โอ้โหลูกที่5ไม่ลงลูกต่อไปผมการันตีลงครับ ลูกที่6ไงอ๋อแล้วลง ลูกสุดท้าย ลูกที่6ครับมันลูกการันตีลงครับโอ้โหแล้ววืดอะไรตั้ง5ลูก วืดอะไรขนาดนั้น เปิดแสงวิ่งเข้ามาลงด้วย
ってやつ
แตกลง เรามีสแต็ก1ลูกครับ
僕は
ฮึบฮึบ
影だ。
ฮึบ ฮึบฮึบ
多分大丈夫です。
อ้าว ผมจะดิฟถอยหลังแล้วเขาล้มแล้วกลายเป็นปาบอล ผมจะดิฟถอยหลังเฉยๆ แล้วลงเฉย2 วิ ก็ขออนุญาตเลย ปาบอล ก็ปะไปลง <laughs> เอาฮะเราเจอเลโอกับคิเซหนึ่งครับแล้วก็เป็น มูราโซน นะครับ คือแบบว่าเจอคิเซหนึ่งนี่เวลาก๊อปท่า dunk เนี่ย สมมติเรา dunk ไป dunk หนึ่ง dunk สองเนี่ยคือ <laughs> คิเซแม่งก๊อปทีเราตบแทบไม่ทันนะมันไวมาก มันไวจริงๆครับ
邪魔すん
ไวมากครับ เฮ้ยแต่ผมเปิดโอ๊ะโดนเลยไง เพราะผมเปิดแสงว่ะเฮ้ย
俺は負けねえっすよ。
มาถึงก็เอาก่อนเลยอ่ะคิเซ่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาคืนนะแสงเราเปิดอยู่อะหลบไปครับเพื่อนๆเราเองครับหนึ่งมาดิครับ มาดิมาจังหวะนี้ใครๆก็หยุดไม่อยู่ฮะ นะแบบใครหยิบมาเจอผมเล่นเอานี่ยืนเหงาเลยนะครับ ขออนุญาตเล่นเลยครับเปิดอันติเมมฮะเล่นผมแบบคือผมเล่นเอาว่าเหมือนผมเมมอะ ผมเมมจัดอะถ้าผมเล่นเอาอะ แบบขอชนะอย่างเงี้ยแบบขอเมมมาก ครับถอยดักไม่ลงไม่ใช่ไม่ลง แล้วดัก ไม่ได้ม้วนสองมาดิมาดิ นี่ไวกว่าไวกว่า ม้วนเอาหักขึ้นไปม้วนหลบไปดิ่งเท มาเดี๋ยวว่าโดดหลบสามก็ไม่พ้นนะ โดดหลบสามก็ไม่พ้นนะ อุ้ยโล่งโอ้โหโทษทีครับ <laughs> โทษทีผมต้องซ้อน ผมปล่อยนี่ไปหน่อย ปล่อยโล่งมาหน่อยครับ
邪魔すんなよ。
อันนี้แดดหักล้มขึ้นปลุกหกนะคือแบบมันดังมันมากครับเอาวิเนโซนเนี่ยปลุกหกมันดังมันมากครับมันเป็นตัวที่ทำแต้มเล่นมันมากครับมาดีดีมาตบก็ไกลพอสมควรนะแต่ว่าที่เห็นผมตบไม่ค่อยโดนนี่เป็นที่ผมเอง <laughs> rebound สวยงาม อาชีว่าไง อาชีส่งครับเราถอยนี่ไงพุ่งโล่งไปดิฮะ ไม่เป็นไรเราเอาเท่ไว้ก่อนโล่งเหมือนกัน แต่ว่าเสียตีเดียวครับแค่เสีย timing พุ่งไปเฉย นะเขายังก็โอ๊ยล้ม เพื่อนซ้อนไม่ทันนะเป็นเซนเตอร์ คือแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเขายังก๊อปปี้ผมไม่ได้ครับผมยังไม่ dunk ธรรมดานะพิเศษเพราะว่าผมมาถึงผมเปิดด้วย dunk ulti ก่อนเลย นี่ hook ไป คือแบบว่าถ้าแบบ คนที่มาแบบกลัว โอจะมาสลับหนี ก็จะโดนท่าแบบนี้เหมือนกันครับแต่เมื่อกี้ไม่ได้สลับครับแล้วก็ยืนห่างก็จะประกบไม่ทันแบบนี้เหมือนกัน สวยเพื่อนอาชีรบกวนได้ดีเพื่อนก็ rebound ได้ดีครับส่วนทำแต้มเราเองลงไปเลย เราเองคนอื่นไม่จำเป็นเราเองเราเรื่องทำแป้งเรื่องทำแต้มแบบเราเองครับ สมแล้วที่เป็นเอสแห่งรุ่นบริหาร
今の俺は誰にも止められない。
แบบเอฟเฟกต์เท่มากโซนวิ่งระเบิด แบบดูสายฟ้าชุบๆๆอย่างกับซูเปอร์ไซย่า3 ซูเปอร์ไซย่า2
格付けすんじゃん。この勝
โอ้ยไม่ถึงแสกลงด้วย2ลูกแล้วไม่ได้นับ นำ4แต้มครับ อุ้ยตัดบอลเอางี้เลยเหรอฮะ ทันปะวะทันอยู่ไม่ลงได้ปะไม่ลงได้ปะไม่ลงได้ไม่ลงโอเคโอ้ยดีเบา
勝つのは
อุ้ยอากาชิ
俺だ。
อากาชิ <laughs> พี่ทำอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอากาชิ ulti ผมหมดโอเคพอผม dunk ปั๊บเรียบร้อยแล้วเอ๊ะผมแย่แล้ว <laughs> ผม dunk ปั๊บเอา ulti ปั๊บคิเสะกรอบละท่าเนี่ยคิเสะกรอบละแต่มันเมื่อกี้ผมไกลนะผมใช้ dunk ไกล มันเลยง้างไงมันเลยง้างไง
勝つのは
โอ้ยสวยมากกาชิ
俺だ。
เปิดโซแล้วระเบิดพลัง ดังเข้าไป ดังเข้าไป8 แต้มครับ คือท่านี้ถ้าใครตบถ้าแบบอีกฝ่ายตบไม่ได้ผมก็เจาะเลยครับ ตบไม่ได้ผมก็เจาะเรื่อยๆฮะ
それじゃ
แบบเล่นเอาชนะเลยครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตเลย เล่นเอาชนะครับผมเจาะบ่อฮะเอาเหรอเอาเหรอจะมาจ้วงเหรอล้มไปซะ ล้มฮะปาบอล อะไรที่ทำให้ล้มได้เราก็ทำได้
いいもの見せてあげる。結構欲張りな。
อุ้ย ก็ว่าอยู่ทำไมคิเสะมายืน3 แต้ม มายืนสกรีนนะ
なんで
นี่ไงฮะไม่หลบอ่ะ ไม่หลบก็ล้มไปดิ
なきゃ何も面白くねえんだ。
ไม่หลบก็แบบ เซอะ ankle break อ่ะแต่ไม่ถึงกันล้มแบบอากาชิ อุ้ย
いいもの見せてあげる。
ยังมารบกวนทันอยู่ตัววิ่งไวครับ
走れ。
สวยมาก rebound ได้ อ้าวจ้วงอะไรจ้วงอะไรฮะจ้วงเหรอจ้วงเหรอ จ้วงอะไรหลบไปเลยหลบไปเลย อย่ามาจ้วงเรา เราหลบได้ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เราดักเฮ้ย อะไรเพื่อนไม่ได้เราเองเอายอมเลย